พวกคุณอาจจะมาแชร์ความรักของคุณทั้งคู่ก็ได้
อ๋อได้ครับผม
ให้คนแบบว่าประชาชนเนี่ยเขาอิจฉากัน
อืม
คือถ้าบอกเรื่องบนเตียงอะ
ครับผม
แทบจะแก้ผ้าอ่อยเลย
โอ้โหให้ตายเถอะนรก
กูหลังแล้วเปิดปึ๊บเดินมาตบปั๊บ
มึงจะเลิกไหมออกกล้องเลย
ถูก
ต้องบอกอย่างนี้ว่าเราถามว่าเราทุกวันนี้เราเป็นคู่รักกันหรือเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับผมกับสภา Attack All เรานะครับเรากลับมาอีกครั้งนะครับตามคำเรียกร้องของแฟนๆที่อยากจะได้พบเจอกับคู่รักคู่นี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่รักคู่นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจมากครับเพราะว่าทางคู่รักคู่นี้เนี่ยเป็นข้าวใหม่ปลามันด้วยนะครับซึ่งมีลูกชายที่เรียกได้ว่าเป็นคนเชื่อมความสัมพันธ์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเขาทั้งคู่วันนี้ที่มาเนี่ยผมไม่รู้ว่าจริงเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าหรือจริงแล้วเขาอาจจะมาแชร์ความรักของพวกเขาทั้งคู่นะครับฉะนั้นวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปพบเขาเลยครับคุณจรนะครับกับคุณเหมย
เดี๋ยวจูน
ทุย คุณจูนอันนี้ลองเช็คก่อนแต่ถูกต้องนะครับผมฉะนั้นขอเชิญคุณจรกับคุณจูนด้วยครับผม
พี่ฟังแบบ
สวัสดีครับผม
เจอกันวันนี้ครับคุณจูนเชิญฝั่งนี้ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณจรด้วยครับสวัสดีคุณจู
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
นครับสวัสดีครับผม
ครับ
ค่ะ
แม่จริงชี้หน่อยครับชี้หน่อยครับเนี่ยอย่ายืนห่างกันขนาดนี้อย่าดูรังเกียจผมนะ
ครับผม
ครับผมนี่ได้ข่าวว่าคุณทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะมีลูกชายด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้กี่เดือนกี่ขวบครับ
7 เดือน
มีการจำไม่ได้นิดหน่อย
เอ้ยอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึง
คลาดเคลื่อน
ไม่
ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมคุณจูนถูกต้องไหม
ที่บ้านคือจะต้องบอกอย่างนี้ว่า
ครับผม
เขาจะเป็นเหมือนลุงข้างบ้าน
เอ้า
อ่า
ยังไงครับเนี่ย
ถามว่าทุกวันนี้อยู่บ้านอยู่กับลูกกี่นาที
ครับผม
นับเป็นนาทีไม่เคยนับเป็นชั่วโมง
โอ้นี่อยู่
ก็เราแบ่งเป็นกะแล้วกัน15 นาที
เห็นลูกไปทำปากก๊อตหรือเปล่ามาเขย่าเขย่า10 นาทีก็ไป
ไม่บางทีเราก็ต้องทำอย่างอื่นไงเราก็ต้องมีงานใช่ใช่ครับใช่
อ๋อเรามีอะไรต้องทำ นี่เข้าใจแล้วชื่อเลยครับโอเคครับผมฉะนั้นวันนี้งั้นเดี๋ยวไม่เสียเวลาวันนี้ผมเชื่อว่าพวกคุณที่มาสบายได้ของเราเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะต้องมีปัญหาเล็กน้อยหรือว่าจริงๆแล้วพวกคุณอาจจะมาแชร์ความรักของพวกคุณทั้งคู่ก็ได้
อ๋อได้ครับผม
ให้คนแบบว่าประชาชนเนี่ยเขาอิจฉากัน
อืม
นะครับผมงั้นวันนี้เดี๋ยวไม่เสียเวลาครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ได้ครับ ได้ครับผม
เชิญเลยครับ มาครับผม งั้นผมถามนี้ก่อนว่าใครจะเป็นคนเปิดก่อนดีกว่าแน่นอนว่าเรามีธรรมเนียมของเราอยู่แล้ว
ให้ฝ่ายหญิงแล้วกัน Lady First
นี่
แต่
Lady First
ว่าอยากรู้ฝั่งเขานะ
อ๋อเอาแล้ว
เพราะว่า
ไม่ได้ถ้าเขารู้ฝั่งผมเขาก็จะเอามาเถียงรัวๆไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมขอฟังจากคุณจอก่อนดีกว่าผมชักอยากรู้แล้วผมชักอยากรู้แล้ว เอาชักอยากรู้แล้วเอาเท่าไหร่ครับคุณจรวันนี้คือคุณมีเรื่องอะไร
สักหน่อยเหรอ
จะแชร์ในมุมของความรักความน่ารักของภรรยาก็ได้แล้วแต่คุณเลย
ก็ถ้าถามว่าเขาน่ารักไหมเขาก็น่ารักเขาเป็นแม่สี่เรือนดีกว่าทำทุกอย่าง
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ทุกอย่างจนผมเรียกได้ว่าจะเป็นง่อยละ
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
ถูกต้องครับวันๆผม
ยังไงครับยังไง
ตื่นมาเราก็จะแบบว่าไป stream เราเดินไปตรงไปเปิดคอมเลย
เราเดินไปเปิดคอมเลย
เปิดคอมเสร็จเข้าห้องน้ำทำนู่นทำนี่กลับมา stream นั่งเลยเอ้ยไม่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 
ครับผม เขาลุกไปล้างตูดให้เรา อ๋อเชียร์ไปล้างตูดให้ด้วย
หลังจากนั้นก็จะหาข้าวให้เรากิน
ยังไงครับ
อุ้มลูกมาหาเรา
โอ้โห
ใช่แบบ
นี่คือบริการทุกอย่างคือแค่เราทำงานอย่างเดียวพอแล้วไงต่อครับ
ใช่จะมีการ ถูกต้อง จะแล้วก็เราหิวอะไรหรือเราอะไรเราก็จะเรียกเขาเฮ้ยเอาอันนี้ให้หน่อยทำนี้หน่อยสั่งอันนี้ให้หน่อย
อ่า โอ้ย เฮ้ยโหนี่คือถือว่า
ใช่ใช่
perfect เลยนะ
ถูกต้อง
โอ้โหสุดยอด
แต่จะมี
ครับผม
ไม่กี่เรื่องสักสองเรื่องแล้วกัน
ยังไงยังไงเรื่องสองเรื่องอะว่าไปเรื่องแรกก่อนเอาเรื่องแรกก่อนทีละเรื่อง
ที่จะมีปัญหาที่สุดเรื่องงอน
ครับผมเรื่องอะไรนะ
การงอน
งอน
ถูกต้อง
ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วผู้หญิงจะมีอารมณ์ผู้หญิง
อ่าใช่ใช่ใช่
ยังไงครับและเรื่องของคุณจรเจอยังไง
ผมเนี่ยจะเป็นคนที่กวนส้นตีนเขาอย่างเช่นแบบเวลาเขาจะมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับเรามันจะมี
อ่า จะ นี่เนี่ยเตง
ใช่
แล้วไงต่อ
ผมจะกวนส้นตีนเขาด้วยกันผมแบบจะสะบัดปัดเอาออกเฮ้ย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 อย่าเออถูกต้อง
เฮ้ย อย่าเฮ้ยอย่าแตะตัวกูแล้วไงต่อครับผม
อ่ะถูกต้อง งอนได้ งั้นอย่ามาจี้จ้านะปึ๊บ
เอาแล้วไงแต่คืออย่าสะกิดนะ
ปึ๊บ เออไม่คุยเงียบเมินคือเล่นโทรศัพท์เราพูดหาเขาเขาก็จะเมิน
ครับผม ไม่สน ครับผม อ่า
ทีเนี้ยการงอนเนี่ย
ครับผม
จะเพิ่มระดับแล้วเดี๋ยวนี้จะเป็นแบบวันสองสามวัน
อุ้ยนี่งอนที่อะไรนะงอนนานขนาดนี้
ใช่คือ ไม่แต่เขาก็ยังแบบดีตรงที่เอ้ยยังหาข้าวให้เรากินแต่จะไม่คุยกับเรา
ครับผม อ่า อ๋อแต่ไม่คุยกับเราแต่คือทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมแต่แค่ไม่คุย
ไม่สื่อสารเราจะไม่สื่อสาร ถูกต้องแต่จะใช่ใช่
คือจากปกติเดินมาเนี่ยแต่คือเดินมานิ่งเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วหลังจากนั้นสองสามวันก็จะหาย
ครับผม หายเอง
ใน ใช่ในการหายเนี่ยแต่เรางอแล้วนะเราก็จะมีงอของเขาแบบว่าเวลาเราว่างๆเราก็จะแบบงอเขาก็จะเมิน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 ของเราปุ๊บพอเขาหาย
ครับผม อ่า
เอ้ยอย่าพูดว่าง้อ
ปุ๊บเขาก็จะมา
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวใจเย็นต่อครับเชิญครับผม
พอ เสร็จแล้วเขาก็จะมาแบบว่าบอกเราเนี่ยเธออะเวลาเขางอนอะเธอไม่เคยสนใจเขาเลย
อ้าวไอ้มีทักด้วย
แต่เวลาผมไปง้อเขาเมินผมก็เลยงงว่าอ้าวกูง้อมึงเมิน
ครับผม อ๋อ แต่จริง
ทีอย่างงี้เออ
แล้วใจเขาอาจจะไม่ได้เมิน
อ่ะถูกต้อง
แต่แค่แกล้งรอเราดึงเชิงแล้วไม่รู้จะมีเชิงทำไม
ใช่เออ ใช่แต่เราแบบว่าง้อพอแบบ
ดีครับดี ครับผม
อ้าวมึงไม่ตอบกูก็ไม่รู้จะพูดกับใครละคุยคนเดียวบางทีง้อครึ่งชั่วโมง
อ่า ครึ่งชั่วโมง
แบบว่าบางทีพูดกอดลงไปกอดปุ๊บสะบัดสะบัดสะบัด
ครับผม อ่า ไม่ได้เฮียอย่าแตะตัว
เออถูกถูกเหมือนที่เราทำกับเขาไว้แต่เขาเยอะเยอะกว่า
เป็น reflect ย้อนคืนครับผมงั้นผมให้คุณจูนแก้ตัวซะหน่อยว่าจริงๆแล้วการงอนของคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรยังไงครับ
ก็ต้องบอกว่าเราอ่ะเป็นคนติด
ครับผม
skinship
skinship คือยังไงครับ
ก็คือเราจะชอบเราอยากกอดแฟนอยากหอมอยากงุ้งงิ้ง
อยากจะแบบ อยากจะ งงงิง
แต่ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่แบบว่า
ครับ
เนี่ยนิดเดียวเลย นิดเดียว
อ่า คือแตะปุ๊บฮี่
เฮ้ยอย่างนี้เลย
อย่างนี้ ห่วงเนื้อห่วงตัว
ใช่คือแบบ
แล้วไงต่อครับ
ทุกวันคือถ้าบอกเรื่องบนเตียงอ่ะ
ครับผม
แทบจะแก้ผ้าอ่อยเลย
โอ้โหให้ตายเถอะนรก มึงเป็นคนแบบไหนเนี่ย
แต่เขาก็
ครับผม
เฉย
เฉย
คือแบบว่าบางทีคิดเลยว่าแฟนเรานี่คือแบบว่าเสื่อมหรือเปล่า
ครับผม นั่นหรือตายด้านหรือเปล่า
ไม่ไม่ก็แบบเหนื่อยๆไงบางที
เออ ดีดีต่อครับ
แบบคือเราเป็นคนติด skinship ไงแต่เขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เลยเข้าใกล้ไม่ได้เลย
ครับผม ไม่ได้เลย
เราแบบขอกอดคือแบบ
ครับ
เวลากอดอะต้องเอาหมอนข้างมา
อะไรนี้เขาจะทำไมทำไมต้องมีหมอนข้าง
เขาเอาหมอนข้างมากั้นเขา
กั้นระหว่างคน
อ่ะแล้วคือแบบคนเรากอดกันอย่างเงี้ยมันต้องมีหมอนข้างกั้น
ครับผม ถูก เอาหมอนข้างมากั้น
ใช่
เพื่ออะไรเนี่ยมึงทำเพื่ออะไร อันนี้น่าสงสัย
ไม่บางทีแบบว่าเวลาเรากอดกันใช่ไหมเขาแบบ
ครับผม อ่า
เราอยู่บนเตียงเรานอนกอดหมอนข้าง
แล้วไง
ไม่เสร็จแล้วเขาก็จะแบบว่ากอดเหมือนงูรัดอ่ะ
ผมว่าดูแล้วต้องมีโป๊แน่เลยฟัง
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่
จากเนื้อเรื่องก็มีโป๊เลย
ไม่มีทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เนี้ย
ครับผม อ่า
งอนเข้าสู่การงอน
เอา feel เหมือนงูเหลือมแดกหมาเลยทรงนั้นเลยครับผม
ถูกอาทิตย์ห นึ่งเขาอยากกอดเรา3 ครั้งงอน3 ครั้ง
อ่าโอ้โห
ไม่ต้องบอกว่าทุกคืนทำไปกันทุกคืน
โอ้โหขนาดเลยเหรอ
ใช่
ทะเลาะกันทุก
ครับ
ยกเว้นแบบบางที
คืน
คือ
แบบว่า
ต้องมีหมอนข้างกั้นตลอดนี่อันนี้เรื่องจริงไหม
ไม่มันไม่จำเป็นต้องขั้นครับมันผมเป็นคนที่ต้องนอนกอดหมอนข้าง
อ่า ติดหมอนข้าง
เขาบางทีเขาบอกว่าทำไมไม่มองเขาเป็นหมอนข้างบ้างล่ะมันไม่เหมือนกันบางทีแบบ
มันไม่ได้นะ
เรายกไปยกมา
เปรียบได้แต่นี่มันคนไง
ไอ้นี่ คน มันไม่ได้
ไม่
ต่อครับต่อมา
เราเข้าใจว่าเขาติดหมอนข้างแต่เราอะแค่อยากจะกอดแค่
ครับผม อ่า
2-3 นาที
อ๋อแค่อยากจะกอดเฉยๆครับผม
อยากจะกอดมากเราไม่ได้แบบว่าจะนอนแบบกอดไปเลยอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้แบบเป็นคนงี่เง่าขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้คือแค่2-3
อ่า อ่า
นาทียังไม่ได้
แล้วเรื่องงอนนี่จริงไหมผมอยากรู้ที่ว่าเขามาง้อคุณเนี่ยจริงไหมเขาง้อจริงไหม
เรื่องงอนจริงค่ะเรื่องงอนจริงแต่
อ่า คือเราอารมณ์ผู้หญิงล้วนเลยถูกไหมอันนี้ครับ
ใช่แต่เขาอะเป็นคนที่ง้อไม่สุด
ง้อไม่สุดยังไงครับง้อไม่สุด
ก็คือง้อก็คือแบบแค่เธอแค่นี้แล้วก็แบบอยู่ๆพอหันมาอีกทีแม่งหลับใส่เลย
อ่า เอ้าไอ้ที่นี่แบบไหนเนี่ย
แบบหลับไปเลย
ไม่บางทีเราก็เรียกหลายครั้งเขาเล่นแต่มือถือเขา
ครับผม
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะเธอไม่มีอ่ะ
โฟกัสมือถือไง
เอาละครับกลับมาก่อนจริงไหมฮะจริงไหมที่ว่าเขาบอกมาง้อเราเล่นแต่มือถือจริงไหม
เขาเล่นมือถือก่อนเขาเล่นมือถือก่อนแล้วทีเนี้ย
เอ้า ไอ้ที่นี่ง้อแบบไหนเนี่ยอ่ะ
แต่ผมก็คิดอยู่ไงว่าจะง้อไหม
โอเคครับวนกลับมาแล้วไงต่อแล้วไงต่อครับ
แล้วเขาจะเป็นประเภทที่แบบว่าก่อนนอนดู
อ่า
Netflix
ครับผม
เขาจะนอนดูหนังแล้วก็เล่นมือถือไปด้วย
อ่า
อ่ะแล้วพอเรางอนปุ๊บอ่ะเราจะเป็นสไตล์งอนที่แบบว่าเราหันหลังให้เขา
อ่าให้รู้เลยงอนนะอ่ะ
อ่ะ เราหันหลังแล้วเราก็แบบเราอ่ะไม่ดูหนังหรอกที่มันเปิดให้กูไม่ดู
อ๋อคือจงใจให้รู้เลยว่ากูไม่ดูอ่า
กูไม่ดู กูไม่ดูเปิดบอกให้เปิดง้อกูก็ไม่ดู
ครับผม
เราก็ต้องหยิบโทรศัพท์มาเล่นไม่มีอะไรทำเราก็หยิบโทรศัพท์มาเล่นแค่นั้นเอง
อ่า เอา
แล้วเขา
ใช่
ถือว่า
ก็จะแบบว่าเข้ามาง้อแต่ว่าการเข้ามาของเขาก็คือแบบว่าเหมือนเข้ามาแหย่เล่น
แล้วไงต่อฮะ ครับผม อ๋อมันแค่เข้ามาแหย่ให้เรายิ้ม
อ่ะใช่แต่เราไม่สนใจแต่พอเราไม่สนใจอ่ะคือเราพอเราไม่สนใจเขาก็จะไม่สนใจเขาก็กลับมาเล่น
นี่แสดงว่าเราเป็นคนใจแข็ง
ใช่แล้วเขาก็จะแบบเข้ามาเขาเข้ามาเล่นแป๊บนึง
ครับผม
เขาหันมาอีกทีมันหลับเลย
มันหลับใจ
มันหลับใส่
ยิ่งไปกันใหญ่มันเลยทำให้ยิ่งไปกันใหญ่
ใช่ ใช่เราก็เลยงอนแบบว่า
นี่เลยเป็นเหตุผลที่คุณงอนเขาได้ถึง3 วัน
ใช่ค่ะ
ไม่คุยสักคำเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ขนาดนั้นเลยถามจริง
ไม่คุยเลยวัน
ไม่มีใจอ่อนแบบเฮ้ยเข้ามานิ่งๆแล้วใจอ่อนมีไหม
ไม่ค่ะไม่
ไม่เลย
ถึงขั้นเกือบบ้านแตกอะ
โอ้ยโหยังไงให้มีเหตุการณ์สมมุติได้ไหมเอาวันนั้นที่เกิดขึ้นยังไง
แบบว่าพอเรางอนไป3 วัน
อ่า
แล้ววันนั้นอะเราก็โพสเฟซบุ๊กว่าเราโพสไม่ดีแหละประมาณว่าโพสอะ
โพสไม่ดีโพสแรงโพสแรงเราโพสแรง
แต่ว่าเราไม่ได้โพสแรงขนาดเราแบบว่าเราพิมพ์ไปว่า bad day ค่ะขานั้นกำลัง stream อยู่
อ๋อ เหมือนแบบจะประชดให้เขาเห็นเลยว่าเอ้ยแม่งแย่ว่ะ
ใช่ เขาเปิด Facebook มาเขาบอกคนดูว่าวันนี้ผมลง
ครับผม
stream แล้วนะครับ <laughs> ผมต้องไปง้อเมีย
อ่า เอ้ยโอ้โห
มันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นแล้วไงรู้สึกว่า
ยังไงครับยังไงคือ
ก็ถ้าเกิดว่าจะมีเหตุการณ์โพสต์หรือว่าลง story เนี่ย
อ่า
เราเป็นคน stream นะเราต้องการเลยให้คนดูแต่ทีเนี้ยถ้ามันเจอเหตุการณ์ที่แบบกระทบกับเราปุ๊บเอาแล้วชิบหายแล้วฟิลหมด
อ่าถูก ลงไม่ได้ละ ครับผม
ไปก่อนดีกว่า แล้วเราก็ต้องไปก่อนเลย
แล้วก็รีบไปง้อ
move ใช่ถูกต้องเราต้อง move ก่อน
แล้วง้อสำเร็จไหมอย่างเวลาเขาขึ้นอย่างนี้หนักไหมคือหนักไหมคือหนักแล้วถูกไหมถ้าขึ้น story
การง้อ หนัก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 เขาก็จะออกจากบ้าน
เฮ้ยออกจากบ้านเลยเหรอ
feel บางเขาแบบเขาอยากออกไปอยู่ที่อื่นเขาบอก
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ แบบว่ามีเขาก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่สนใจกัน
เฮ้ย อันนี้น่าสนใจละอันนี้น่าสนใจละอ้าวไม่ไรเบรกก่อนเบรกก่อนจริงไหมฮะที่ว่างอนแล้วคือคุณจะออกจากบ้านเลย
ใช่ผมก็เลย
จริงค่ะต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยคือเป็นปัญหาหนักเลย
ยังไง ครับผม
เมื่อก่อนเนี้ยเราไม่ได้ห้ามที่เขาว่าเล่นกับหญิงอ่ะ GTA มันต้องมีเล่นกับผู้หญิง
อืม แน่นอน FiveM ต้องมีแบบว่า
อ่ะต้องมี
กระนุงกระดิ่งบ้าง
คือเราไม่ได้ห้ามที่เขาจะแบบไปเล่นกับผู้หญิงแต่
ครับผม แล้วซึ่งเล่นบ่อยด้วย
เรามี
มีกฎ
กฎว่าถ้าเล่นกับผู้หญิงต้อง stream ห้ามเล่นนอกรอบ
อ๋อให้เราเห็นอยู่ในสายตาไม่ว่ากัน
ใช่ใช่ ใช่เราไม่ว่า
ครับผม
เฮ้ยไม่จริงหรอก
เราจะไม่
เฮ้ยใจเย็นครับคุณเดี๋ยวเรื่องคุณยาวแน่เรื่องนี้เอาต่อ
จริง
แล้วเขาอ่ะคือวันนั้นอ่ะเขาเล่นแต่เราอ่ะคือต้องบอกก่อนว่าจอนอ่ะ
ครับผม ครับ
stream กลางวันถึงเย็น
เป็นคนจริงกลางวันถึงเย็น
อ่ะแล้วเราก็ไป stream เหมือนกันแต่ว่าเนี่ย
ครับผม ครับผม
stream ตอนหลังจอนลงอ่ะ
อ๋อจะต่อเวลาจากจอนลากไป
ใช่ใช่
แล้วไงต่อครับ
แต่คือวันนั้นอ่ะจอนไปเล่นกับผู้หญิง
เอาแล้ว
ไปเล่นกับผู้หญิงนอกเหนือเวลา
เฮ้ยยังไงครับได้ยินยังไงคือได้ยินที่เราได้ยิน
เราได้ยิน คือได้ยินคือปกติหูจะผึ่งอยู่แล้วเวลา
ใช่ซึ่งผู้หญิงมันจะมีสัญญาณหูเขาเรียกหูโต
ผู้หญิง ใช่คือแบบว่า ได้ยินเสียงคำว่าชื่อผู้หญิงแล้วกันแปลว่าตอนเรียกชื่อผู้หญิงคือคนนั้นแหละเรียกเข้ามา
เอาแล้วเอาแล้วปี๊ดเลยอย่างนี้
เราก็เลยหูผึ่งถอดหูฟังเลยถอดหูฟังเกมตัวเองเลย
อ่า อ่า
แต่ว่าก็ยัง stream อยู่แต่ก็นั่งฟังมันคุยกับผู้หญิง
ครับผม โอ้โห
อย่างนั้นเลย
ไม่
เอาไม่เบรกก่อนเอาจริงไหมฮะที่คุณแอบคุยกับผู้หญิง
ไม่ บางทีมันก็จริงแต่หมายถึงว่าในความจริงนะไม่
อ่า เฮ้ยบางทีไม่เอาบางที <laughs> เรื่องบางทีผมอยากรู้แล้วเรื่องนี้
ในบางทีที่เราไป stream อะเราเล่นกับหญิงแต่ในการเล่นกับหญิงเนี่ยบางทีเราไม่ได้จงใจที่จะไปเล่นเขาโดยตรง
สนุก ครับผม อ่า อ่า
บางทีเนี่ยหลังจากเรา stream แล้วมันจะเรียกว่าเวลางานแก๊ง
ครับผม อ่า
ผมซึ่งไม่ได้ stream บางทีเราเจอกับเขา
ครับผม
เขาเข้ามาคุยหรือว่าเราบังเอิญไปเจอเขาซึ่งมันจะต้องเชื่อมกับเวลาเรา
อ่า อ๋อ
stream
มันจะรันต่อไป
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าอ่ะเราไม่ได้ไปคุยกับเขาแล้วพอเรา stream อ่ะเขางอน
ครับผม มันก็จะไม่ได้แล้ว
อ่ะคนดูว่างงอ่ะเกิดอะไรขึ้นวะ
เอ้ยคุณไปก่อนกันตอนไหนวะ
ใช่ถูกต้อง
นี่เข้าใจ
เพราะนั้นมันก็ต้องต่อแต่พอต่อเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างที่เห็น
ครับผม อ๋อ
คือเราจะโดนซึ่งต่อให้ผม stream ก็จะมีกล้องวงจรปิด
อ่า ครับผม เฮ้ยขนาดเลยเหรอครับ
ถูกเคยเห็น
ยังไงฮะ
คำว่า FC หัวรุนแรงไหม
อ่าเคยได้ยินอยู่
FC หัวรุนแรงเนี่ยจะเข้ามาดูเรา
ครับผม อ่า
จะเริ่มจากการพิมพ์เตือน
<laughs> อ่า ยังไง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 ประมาณเราพิมพ์เตือน
เริ่มแรง เริ่ม ตอนแรกจะลามไปก่อนลามไปหาคนดูก่อนเวลาคนดูงุ้ยงุ้ยงุ้ยเฮ้ยพวกมึงอย่างงุ้ยกันดิ
อืม
พวกมึงอย่าชงดิ
<laughs> ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบละ
ถูกเริ่มลามไปคนดูก่อน
อ่าอ่า
มึงอย่างงุ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอคน stream มึงก็ไม่เลิกเลยนะ เริ่มลามหาเรา
<laughs> คือจี้แล้วว่าเอ้ยไอ้เฮียนี่กูพูดขนาดนี้มึงยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย
จี้ ปึ๊บ แล้วถ้าเราเมินประตูหลังเราเปิดปึ๊บเดินมาตบปั๊บ
อ่า อ่า
มึงจะเลิกไหม
<laughs> ออกกล้องเลย
ถูกต้องซึ่ง
อันนี้ออกกล้องเลยแล้วยังเล่นต่อไหมผมถามคุณก่อน
ถามว่าเล่นเราต้องเล่น
อ่ามืออาชีพอันนี้เข้าใจได้
มืออาชีพถูกต้อง ไม่ได้หรอกเรื่องแบบนี้
ไม่เป็นไรครับโอเคไปอ่ะจริงไหมฮะที่ว่าคุณเข้ามาเบรกเขากลางคันอย่างนี้
จริงค่ะ
ยังไงคือเราคุยแล้วไงว่าเราให้เขาเล่นได้แล้วทำไมอยู่ดีถึงแบบว่ามันปี๊ดหรือยังไง
ตอนแรกๆไม่เป็นคือตอนแรกไม่เป็นแต่หลังๆอ่ะเป็นคือต้องบอกว่าแรกๆที่แบบมีปัญหากันหนักที่แบบว่าเราอยากจะย้ายออกไปอ่ะเพราะว่าคือเรารู้สึกไม่โอเคที่แบบว่าเขาเป็นต้องบอกเราไม่มีเวลาให้กันนี่คือปัญหาใหญ่
ครับผม ทำไมอะครับมันเกิดยังไงขึ้น ครับผม เราไม่มีเวลาให้กันอ๋อเพราะเนื่องจากว่าจอทำงานช่วงเช้าเสร็จปุ๊บจูนทำงานต่อช่วงเย็นถ้าว่าจะไม่ได้เจอกันเลยเจอกันทีคือก่อนนอน
ใช่เรา ใช่ค่ะ ตอนนอนเลยประมาณนั้นแล้วแบบคือตอนช่วงนั้นอะที่ไปอยู่กับจอนแรกๆอ่ะ
ครับผม ครับ
คือเราพอตอนเราไม่ stream อ่ะแล้วเขาคือเขาต้องอยู่กับงานแก๊งใช่ไหมช่วง
อยู่งานแก๊งครับ
แล้วพอเล่นกับผู้หญิงอ่ะอารมณ์คือเราอ่ะคู่เราอ่ะมาจาก IC เหมือนกันอ่ะเรา
รู้จักกันในเกม
ใช่เรามาจากนั้นความรู้สึกอ่ะเรารู้ว่าถ้าเราเล่นปล่อยเขาเล่นไปอ่ะมันมีแน่นอน
ครับผม
มันมีแน่นอน
มันก็แล้วแต่คน
เฮ้ย
บางทีมันอาจจะหยุดได้
แต่เขาอ่ะ
เออจริงจริงผมชอบเรื่องคุณสนุกต่อ
แต่เกียรติศักดิ์มันรู้อยู่
เอ้ย
จริง
อันนี้อย่าพูดว่าเกียรติศักดิ์
เกียรติศักดิ์มัน
นี่
ครับ
แปะชื่อเนี่ยผมบอกเลยไอเนี่ยเหมาะสุดแล้วตัวเนี้ยไอเนี่ยเหมาะสุดไอนี่เหมาะสุด
บางทีมันอาจจะไม่ไม่ใช่อย่างที่เห็นก็ได้บางทีเราเล่น
ถามว่าเอานิ้วมือกับนิ้วตีน
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็น
ถามว่าเอานิ้วมือมานับ
ต่อคุณจูต่อ
ถามว่าเอานิ้วมานับอ่ะ มันไม่เคยเล่นกับผู้หญิงคนไหน OC บ้าง
อันนี้จริงนะ
เอ้ยมี
ใช่
มันกักลายหมดแล้ว
มันก็มี
มันไข่ไปทั่วเลยมันกักลายหมดเลยจะคุยคนนี้
เออ เอ้ยอันนี้คุณเข้าข้างกันปะครับ
อ๋อ ขอโทษทีพอดีผมอยู่ในเหตุการณ์
อ๋อ โอเคครับ
เรื่องของคุณจอยที่คุณจูนคิดว่าแบบเอาเป็น moment หวานๆหรือที่คุณจูนคิดว่าเป็นส่วนที่ดีของเขาหรือคิดว่าตรงไหนที่เขาแบบอย่างแบบมุมเล็กๆน้อยๆแล้วรู้สึกแบบแม่งตรงนี้แหละเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเรารู้สึกมันขัดหูขัดตาจังเลยมีไหม
ไม่ชอบ
สักหนึ่งเรื่อง
เรื่องเวลาก็เป็นเรื่อง
มีไหม เรื่องเวลาเฮ้ยอันนี้สำคัญนะผมเห็นหลายๆคู่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของเวลา
ใช่ค่ะเรื่องเวลา ใช่เพราะว่า
ไม่ตรงกันบ้างติดนู่นติดนี่แล้วของคุณจูนยังไงครับเรื่องเวลา
ก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นสตรีมเมอร์ด้วยกันทั้งคู่เราทำงานคนละเวลา
ครับผม สตรีมเมอร์ในความหมายคือทำงานหน้าคอมเผื่อคุณผู้ชมยังไม่รู้ต่อครับ
แล้วก็อ่ะ ใช่ใช่ก็คือ พอช่วงเช้าเขาตื่นมาต้องบอกว่าอ่ะกิจวัตรประจำวันของจอนเราเล่าเป็นลำดับเลยนะ
ครับผม ได้ว่าไป
อ่ะ ตื่นมา
ตื่นมาปั๊บ
ปุ๊บมุ่งเข้าไปถึงหน้าห้องคอมเลยเปิด
น้ำอาบไหมอาบน้ำก่อนไหม
ไม่อาบ
ไม่อาบน้ำด้วยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณค่อยเคลียร์ ไม่อาบน้ำไปห้องคอมอย่างแรกต่อครับ
เปิดคอมปุ๊บเปิด stream ช่วงเวลาเขา stream อาจจะเป็นตอนเที่ยง
ช่วงเวลา stream จะเป็นตอนเที่ยงถ้าบอกว่า
จนถึงคุณแบงค์ลงเอ้ยคุณแบงค์ขึ้น
ตื่นมาปุ๊บ ตื่นมาปุ๊บถ้าหมายความว่าปุ๊บน้ำยังไม่อาบแล้วเปิด stream น้ำก็ยังไม่อาบอีก
ไม่อาบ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 เลย
ไม่อาบ อันนี้คือความจริงที่คุณผู้ชมหลายๆคนอยากรู้ คือน้ำมันยังไม่อาบนะ มีเปลี่ยนสภาพไหมให้คนดู
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนชุดใส่ชุดนั้นเลย
ไม่เปลี่ยนด้วย คือเดิมๆเลยโอเคเดิมๆเลย
ฟันไม่แปรงหน้าไม่ล้าง
ฟันไม่แปรงน้ำไม่อาบคุณผู้ชมเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อ stream ปั๊บ
stream เขา stream จน
ลากยาวเลยเที่ยง
ลากยาวลากยาวเที่ยงถึงประมาณ1 ทุ่ม
ทุ่มหนึ่งเดี๋ยวพวกผมมาแล้วเดี๋ยวปุ๊บลง
ใช่
stream แล้วไงต่ออาบน้ำไหม
แต่ว่าตอนไม่อาบ
ไม่อาบอีกลากไปนะนี่ฟังนะลากตั้งแต่เที่ยงยันทุ่มหนึ่งไม่อาบน้ำไปต่อ อะไรต่อ
พอช่วง1 ทุ่มอาจจะเป็นช่วงที่เราทำงาน
ครับผม เสร็จปุ๊บจูนต้องมาทำงานแล้ว
เราทำงาน ถึงเที่ยงคืนแต่ช่วงนั้นอะคือไม่อะไรเพราะว่าช่วงนั้นเขาก็จะอยู่กับแก๊ง
ครับผม อ๋อเขาต้องทำงานแก๊งต่อคือแน่นอนว่าคือมันจะมีระบบของคุณจอคือต้องอยู่
ใช่เขาจะอยู่กับแก๊ง
อ่าใช่ใช่ครับต้อง
กับเพื่อนต่อ เสร็จปุ๊บ
อันนั้น
อยู่กับเพื่อน
แล้วไงต่อ
ก็คือพอเราลงมาเที่ยงคืนปุ๊บ
ครับผม
เขาก็ยังอยู่กับแก๊งอันนี้เราไม่ว่าเขาอยู่
อันนี้น้ำอาบยังอยู่กับแก๊งนี่น้ำก็ยังไม่อาบเที่ยงวันยันเที่ยงคืนน้ำก็ไม่อาบต่อ
ยัง เขาจะอยู่ประมาณถึงตี 2หน้าคอมประมาณตี 2แต่ถ้าแบบวันไหนอะถ้าแบบ
ครับผม
อะอย่างปอโต้อย่างเงี้ยปอโต้ชอบชวนเล่นเกม
จะมีผู้ชายจะคุยกันเฮ้ยเล่นต่อเปล่าต่อเปล่าแล้วไงต่อ
ได้หรอ บางวันดันตี 4อย่างเงี้ย
ครับผม
เราแบบเราโกรธเราแบบโกรธมากเลย
คือเล่นเกมยันตีสี่น้ำอาบยังตอนนั้น
คือเวลา ไม่อาบ
ไม่อาบเที่ยงวันยันตีสี่น้ำแม่งไม่อาบมึงนี่สกปรกใช้ได้เนี่ยต่อ
แต่ว่าถ้าบางวันอ่ะเขา
ครับผม
ออกจากหน้าจอตี 2ใช่ไหมเขากิจวัตรประจำวันก่อนเขาจะนอนอ่ะเขาจะต้องเปิดหนังดูหนึ่งเรื่อง
ครับผม เปิดหนังดูหนึ่งเรื่อง
แต่เขาก็ยังไม่อาบน้ำ
ก็ยังไม่อาบน้ำอีก
<laughs> ไม่อาบน้ำ
เอ้ยนี่ที่มึงสกปรกของจริง
ไม่แต่สุดท้ายก็อาบไง
อ๋อเดี๋ยวค่อยฟังเดี๋ยวฟังต่อต่อ
สุดท้ายมันก็ต้องอาบ
แล้ว
ดูหนังหนึ่งเรื่องจะต้องดูทุกคืน
อ่ะ แต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าหนึ่งเรื่องการนอนดูด้วยกันอ่ะก็คือต่างคนต่างดู
ครับผม ยังไงครับต่างคนต่างดู
ก็คือแบบพอเราตอนช่วงที่เป็นเวลาของเราอ่ะเราอยากเข้าไปกอดไปหอมก็เหมือนนั่นแหละก็จะดีดจะดิ้ง
เขาจะเฮ้ย
ไม่ก็คือสุดท้ายก็ปล่อยให้มันดูหนังไป
แล้วเรา
และการดูหนังของมันอ่ะก็จะแบบคือเขาไม่เข้าใจว่ามันดูหนังเรื่องได้ไงมันหยิบโทรศัพท์มาเล่นเปิดคลิปดูเปิดคลิป YouTube ดู แต่มันก็เปิดหนังดู
ก็เปิดทีวีด้วยเพื่ออะไรเนี่ย
เป็นอย่างนั้นเลย
ไม่ฟังไงหูฟัง
อ๋อหูฟังต่อ
ตาดู
พ
ครับผม
อดูหนังจบไปอาบน้ำลงมาคิดว่าจะแบบเอ้ยมากอดหอมหวานเราบ้าง
ครับผม คือเวลานั้นกี่โมงแล้วตอนนั้นกี่โมงแล้วประมาณตีสี่แต่ว่าจะอาบน้ำตีสี่ตีห้า
หลับ ประมาณตี 4 อ่ะประมาณตี 4ใช่
แล้วไงต่อครับ
หลับ
หลับ
แล้วก็ตื่นมาเหมือนเดิม
ทุกอย่างก็จะลูปเดิม
วนใช่ค่ะวนมันก็เลยแบบไม่มีเวลาให้กัน
เว้ยไอ้เหี้ยมึงนี่มันมหัศจรรย์คนนะ เอาเบรกก่อนเอาเสร็จปุ๊บกูจอนจริงไหมฮะที่ว่าตื่นมาปุ๊บนี่หาเอากิจวัตรเลย
อ่ะ อ่ะถูกต้องครับจริง
ตื่นมาปุ๊บไปห้องคอมก่อนเลยอย่างแรก
จริงเราต้องไปเปิดคอมก่อนอย่างแรก
stream แล้วเสร็จปุ๊บคุณจะ stream เตรียมนู่นเตรียมนี่
ใช่เราก็จะ
stream เลยแต่น้ำยังไม่อาบนะคุยก่อนเคลียร์ก่อน
ถูกต้อง เฮ้ยผมเนี่ยเป็นคนที่
ยังไงครับ
เราต้องบอกว่าเราอยู่ห้องแอร์ตลอดต่อให้เราอยู่ในห้องนอนเราเดินข้ามมาห้อง stream ทุกอย่างจะเป็นแอร์
เหมือนจะมีเหตุผลนะอันนี้เหมือนจะมีเหตุผล
มันจะคือเราไม่ได้แบบมีเหงื่อหรืออะไรใช่
อ๋อไม่ได้มีเหงื่อ
แต่เป่าก็เหม็นทุกวันเลยนะ
มันก็ต้อง
เขาเรียกว่ากลิ่นเสน่ห์
<laughs> ถูกต้อง
ต่อ
ผมก็จะแบบเอ้ยไปล้างหน้าล้างหัวล้างผมเพราะว่าเราจะเปิดกล้อง
ครับผม
stream
อ๋อ
ใช่เราก็ test
จัดตรงให้ไม่ให้มันหัวยุ่งไม่หัวยุ่งต่อแล้วไงต่อ
ใช่ใช่แม่มันฟูใช่ถูกต้อง แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ stream เป็นแบบนั้นใช้ชีวิตวน
ครับผม
loop แบบนั้นแหละ
ลากยาวถึงตีสองเหมือนที่เขาบอกหมดเลยเป๊ะๆครับผม
ถูกต้อง ใช่มันก็เลยจะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเขาเรียกเราว่าลุงข้างบ้านเวลาเราอยู่กับลูกเพราะเราไม่มีเวลาให้ลูกเหมือนกัน
พอ feel เราจะเดินแบบเฮ้ยลูก
ใช่
เราไปต่อแล้ว
วันหนึ่งเนี่ยถ้าให้เทียบเนี่ย
ครับผม
กับการอยู่กับลูกถ้าเราไม่ได้อยู่ stream นะผมจะอยู่กับลูกไม่ถึง15นาทีบางทีอาจจะแบบระหว่าง
ครับผม
stream อย่างเงี้ยปุ๊บเราได้ยินเสียงลูกอยู่ห้องนอนแล้วปุ๊บเราก็จะแบบเอ้ยคนดูอยู่ผมมาปุ๊บเราไปนั่งเล่นลูก2-3 นาทีใช่2-3 นาทีแล้วก็เดินกลับมา
เดินเล่นกับลูกแป๊บนึง2-3 นาที
stream ก็เป็นอย่างนั้น3-4รอบแล้วก็จะมีก่อนที่จูนเนี่ยจะทำงานหรือ
ครับผม
stream ก็ต้องเอาลูกไปฝากแม่เราก็คือไปฝากเลี้ยง
อ๋อเพื่อว่าเราจะได้เราต้องทำงานต่อ
ใช่เราก็ใช่ถูกต้องซึ่งเขาก็จะอุ้มมาหาเราในห้อง
ยังไงต่อ ครับผม
stream ให้หอมแก้ม
ให้เล่นกับลูกได
เหมือนลาใทุกวันใช่ว่าเออจะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆใช่
ให้เล่นกับลูกบ้าง ครับผมลูกก็คือจะประมาณนี้เสร็จปุ๊บพอลงตีประมาณตี
ใช่รูปประมาณนี้เลย
2ถ้าบางวันไม่เล่นเกมคือตีสอง
ใช่ ถูกต้อง
ถ้าวันเล่นเกมกับเพื่อนต่อคือตีสี่
ก็มีบ้างเพื่อนเพื่อนเวลาเพื่อนชวนอ่ะเราปฏิเสธอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเอ้ยเสียน้ำใจ
จริงๆมึงอยากเล่นนะไม่ใช่หรอกจริงๆมึงอยากเล่นนะเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเขาบอกว่าคุณจะดูหนังทุกคืนหนึ่งเรื่องเสมอ
ใช่บางทีผมจะเปิด Netflix หรือพวกอะไรที่เป็นเกี่ยวกับแอปหนังแล้วก็เลื่อนหาหนัง
ครับผม
บางทีก็จะแบบได้ดูบ้างบางทีชั่วโมงหนึ่งก็ยังเลื่อนอยู่งั้นอ่ะแล้วก็ปิดทีวีแล้วก็นอน
มึงเลื่อนดูชั่วโมงหนึ่งมึงไม่เลือกสักเรื่องเลยเหรอ
อ่ะ จริงคือ
จริงไหมฮะ
หนังหายากมาก
มันไม่มีหนังที่จะดูแล้วเราดูหมด Netflix
มึงดูหมด Netflix ทุกเรื่อง
ใช่ ใช่เราดู
แล้วมึงรู้อยู่แล้วมึงดูแบบมึงจะเลือกทำไม
ใช่บางทีเราก็เปิดหนัง
อ๋อเผื่อดูซ้ำเผื่อดูซ้ำเผื่อคุณจอยดูซ้ำ
ใช่บางทีเราเอ้ยอยากดูเรื่องนี้ว่าเราดูซ้ำอะไรเงี้ยบางทีเอ้ยมีเรื่องใหม่เข้ามาเราก็จะอัปเดตทุกวันซึ่งกลายเป็นอย่างช่วงที่ช่วงก่อนหน้านี้เราติดโควิดเราไม่ได้ทำงานเพราะเราแบบว่าไม่สบายปุ๊บเราก็ดูดูแม่งดูพังหมดดูหมด
อ๋อ ครับผม ครับผม ดูทุกเรื่อง
ดูทุกแอป
อ่า
ดิสนีย์ HBO อะไรพวกเนี้ยเราดูหมดดูจนแบบเราเปิดแอปหนังแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนคนเนี้ยจะบอกว่าเธอเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรดูหรอกเดี๋ยวเธอก็นอนเดี๋ยวเธอก็ปิดนอนก็เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนั้นเรื่อยๆใช่
อ่า แล้วบอกว่าลูปชีวิตคุณก็คืออย่างที่เขาบอกจริง
แบบนี้เลย
โอเคน่าสนใจเรื่องคุณนี่เริ่มสนุกละ ผมชอบชีวิตการใช้ชีวิตคุณมากเลยคุณนี่ฮามากเลยชีวิตคุณเต็มเวลามาก
มันก็มีบ้างเออ
แล้วเอาแล้ว
มีไม่ต้องมีบ้างมีทุกวัน
นี่ทุกวันแต่จากที่ฟังก็ทุกวันแหละผมว่าไม่เป็นไรครับมีไหมมีอีกเรื่องมีเรื่องคุณจอยไหม
ก็แต่ว่าเวลาเราออกไปข้างนอกจะมีแบบวันไหนที่จอนหยุดไปห้าง
ครับผม ยังไงครับ
คือแบบพอเวลาเรานั่งกินข้าวกันอ่ะคุณแบงค์เวลาคุณแบงค์ต้องบอกว่าประธานเวลานั่งกินข้าวกับภรรยา
ดีครับดีเรียกประธานถูกต้องครับผม
ประธานเวลานั่งกินข้าวกับภรรยาอย่างเงี้ย
อ่า
จะคุยกันใช่ไหมเราแบบ
ก็คุยครับก็คุยบ้างคุยบ้าง
เราก็มีคุยแต่เขาไม่ใช่
ยังไงครับ
เปิดโทรศัพท์ นั่งเลื่อนเราก็วางโทรศัพท์แล้วก็นั่งมองหน้าเขาเธอเราก็อยากจะคุยกับเขานะแต่นี่ก็นั่ง
อ่า อ่าเพราะปกติก็ไม่ค่อยมีเวลาคุยกัน
โทรศัพท์พออาหารมากินเราแทบจะไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
<laughs>
ต้องบอกอย่างนี้ว่าเราถามว่าเราทุกวันนี้เราเป็นคู่รักกันหรือเปล่า
เอออ่า
หมอนข้างมากั้นเขาคือถ้าบอกเรื่องบนเตียงอะ
อ่า ครับผม
แทบจะแก้ผ้าอ่อยเลยแค่อยากจะกอดแค่เอา 2-3 นาที
อ่า
2-3 นาที
อ่า
ต้องบอกแบบนี้เลยดีกว่า
เขาเรียก feel เพื่อนอันนี้เขาเรียก feel เพื่อน
คือแบบ
อ่า
moment หวานก็ไม่มีเวลาก็ไม่มีให้ลูกก็ไม่เลี้ยงงานก็ให้ทำงานทำไปช่วยงานบ้านก็ไม่เคยช่วยนี่ทำให้ทุกอย่างแทบจะมาเคนทุกอย่างให้
ไม่มี อ่า อ่า อ่าให้กุ้มกลับบ้านเถอะ
รายการแฉครับอันนี้รายการอะไรครับเนี่ย
เออ
แฉป่ะอันนี้
ก้มกลับบ้านเถอะวะ
เริ่มแปลกๆแล้ว
ดูแล้วโดนหลายเรื่องเกินมึงหนังเกินจริงไหมที่เวลาคุณแบบไปกินข้าวกันสองคุณเล่นโทรศัพท์ไม่คุยกับแฟน
ก็เรา บางทีเรารออาหารเงี้ย
ยังไงครับ
เราก็บางทีเราคุยนิดนึงนิดๆหน่อยๆเราก็หยิบโทร
อ่า นิดนึงคืออะไร
ไม่นิดนึงก็
เฮ้ยเธอกินอะไร
เอ้ยอันนี้ก็ถูกเอ้ยเธอเลือกเมนู
อ่า ไอ้สัตว์ใช่ด้วยเนี่ย
ปึ๊บ <laughs> ใช่ ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เอ้ยเธอเลือกเลยเธออยากกินอะไรปุ๊บปุ๊บ
อ่า
เสร็จแล้วเราก็อาจจะมีแบบบางเรื่องแบบเอ้ยเวลาหยิบยกขึ้นมาคุยกันนิดๆหน่อยๆบางทีแบบคนเราบางทีมันอยู่ด้วยกันอ่ะก็ต้องพูดกันว่าแบบอยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะ
อ่า เพราะมันคุยกันทุกเรื่องไปแล้ว
มันเจอเรื่องเดียวกันมันเจอแบบเหตุการณ์เดียวกันซึ่งแบบ
เข้าใจได้เข้าใจได้นี่เข้าใจได้
อะไรแบบเนี้ย
ครับผม
มันจะเป็น feel ที่แบบคือแบบเราไม่ได้ต่างคนต่างอยู่แบบคนละที่หรือว่าอยู่ทางไกลแบบเอ้ยอันนี้เธอไปเจอเหตุการณ์นั้นเธอไปเจอเหตุการณ์นั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเราต่างคนต่างอยู่แต่บ้านไม่ได้เจออะไร
ใช่เราใช่มันใช่มาเจอเหตุการณ์เดียวกันนะครับซึ่งมันให้คุยเอ้ยเธอวันนี้เธอทำอะไรเหรอเฮ้ยวันนี้เธอเอ้ยกินข้าว
ครับผม
เฮ้ย
เออ
หรือยังอย่างเงี้ย
เธอทำงานเหนื่อยไหมอย่างเงี้ยเออมีป่ะ
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะฮะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวต่อ
ไม่ผมก็เอ้ยเออเราก็เลยคิดแบบนั้นเราก็เอ้ยพยายามแบบเราก็หาเรื่องคุยกับเขาไปเรื่อยแบบเรื่องคนนู้นคนนี้หยิบยกมาคุยใช่ใช่
ครับผม พยายามจะหาอะไรคุยกับแฟนไปเรื่อย
เพราะว่าแบบบางทีเราก็คิดไม่ออกว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้เจออะไรเขาก็ไม่ได้เจออะไรหรือว่ามันไม่มีเรื่องอะไรที่หยิบยกเราก็เล่นโทรศัพท์บางทีก็คุยเรื่องลูกเอ้ยอยากซื้ออะไรนู่นนี่นั่นอะไรนิดๆหน่อยๆใช่
ๆครับผม ครับผม อ๋อเอ้ยแต่นี่ถือว่าคุณอธิบายครอบคลุมนะเพราะว่าผมก็ยอมรับว่าบางทีเราอยู่กันตลอด
ใช่ ใช่ใช่ครับ
มันเราก็คิดว่ามันเจอภาพเดียวกันตลอดนะมันก็แบบ
อ่าถูกต้องมันเจอภาพเดียวกันใช่ใช่
ไม่รู้จะคุยอะไร แล้วในมุมของจูนล่ะคิดว่าไง
คืออย่างน้อยอ่ะเขาต้องอยากรู้ในตัวเราบ้างคบกันมาปีกว่าถามว่าเขาเคยถามเลยเรื่องเกี่ยวกับเราว่าครอบครัวเราพ่อแม่เรา
ครับยังไง มีไหม
ไม่มี
ไอ้สัตว์ที่ไม่อยากรู้เลยเขาเลยเนี่ยไม่เป็นไรกลับมาต่อ
เรื่องเพื่อนเรื่องเรียนหรือว่าเฮ้ยเธอแบบชีวิตแบบผ่านอะไร
ครับผม เขาเคยถามไหมว่าเราชอบอะไรชอบกินอะไร
ไม่เคยถามว่าทุกวันนี้มันรู้หรือเปล่าว่าชอบกินอะไร
รู้ผมรู้
ว่าอะไรอ่ะอยากรู้เลยเขาชอบกินอะไร
ไอ้น้ำพริกปลาทู
เฮ้ยจริงไหมครับ
อันเนี้ยที่รู้เพราะว่าล่าสุดไปกินข้าวกับ
อ่ะดูดิเนี่ยเขาก็หาเรื่องมาเอาผมผมตอบ
ไม่ ไม่
นี่ขนาดคุณรู้เนี่ย
ผมผม
ว่าอะไร
ไม่ล่าสุดไปกินข้าวกับแม่ที่บ้านแล้วทีเนี้ย
ครับผม กินข้าวกับแม่ของฝั่งคุณจูน
ก็แบบเหมือน กับฝั่งอ่ะก็แบบว่า
เอาอย่างแม่จอนแล้วไงต่อ
ก็แบบมีถามว่าทุกวันนี้เธอรู้เปล่าว่าเขาชอบกินอะไร
อืม
มีตอบขึ้นมาเลยน้ำพริกปลาทูคือแบบทุกคนในบ้านรู้หมดเลยยกเว้นเขาเขาไม่รู้
อืม
ไม่ผมกำลังประมวลผลอยู่ตอนนั้น
นี่ตอนนี้คือมึงติดลบหนักเลยตอนนี้กลับบ้านเลยว่ะเพื่อนกลับมาเว้ยเดี๋ยวกูกลับด้วย
โดนเหมือนกัน
กูหนักเลยเอาต่อครับผม
ก็คือแบบว่านั่นแหละอย่างที่บอกว่าเขาอะไม่แบบไม่เคยจะถามเรื่องของเราแต่เราอะรู้ทุกเรื่องของเขา
ทุกเรื่องเขาชอบทานอะไร
ทุกเรื่อง เขาโหเขาชอบกิน
เอาสักหนึ่งเมนู
อ่ะเขาชอบชาบู
จริงไหมคุณชอบกินชาบู
ถูกครับจริง
เฮ้ยโอ้โห
แซลมอนเขา
เขาชอบสีอะไรมีไหมจริงไหม
ชอบสีฟ้า
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลานะครับอย่างที่บอกว่าผมรับทราบปัญหาคุณทั้งคู่แล้ว
ครับผม
นะครับปัญหาคุณตอนนี้คือแค่เรื่องเวลา
ใช่
ฉะนั้นคือผมว่าจัดการง่ายเพราะคุณจองอธิบายมาเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับ
ฉะนั้นอย่างที่บอกว่าช่วงหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าสภาผมเนี่ยเรียกได้ว่าผมดูแลตัวเองลำบากช่วงนี้
อันนี้ก็น่าเป็นห่วงอ่ะนี่ก็น่าเป็นห่วง
ปัญหาเมียก็มีเยอะเหมือนกันผมก็แย่เหมือนกันจริง
ถูกต้อง ทุกคนก็มีปัญหาหมดแหละ
ทุกคนมีปัญหาหมด
ผู้ชายก็เป็นฝ่ายถูกกระทำถ้าเรื่องครอบครัวถูกต้อง
อันนี้ไม่ใช่ผมเป็นกลางผมพูดไงไม่ได้
อ่าโอเคได้
แต่ผมก็ต้องเข้าใจคุณจูนด้วย
โอเค
ไม่อย่างที่บอกว่าคุณมีปัญหาเนี่ยง่ายมากขอบพระคุณแค่คุณจรเนี่ยใส่ใจเขาเยอะกว่าเดิม
อ่า โอเค
วันๆคุณแค่ถามบ้างเอ้ยอยากโดนเตะหน้าไหม
เอ้ยอันนี้ได้นะ
มันเป็นแทนคำเป็นห่วง
ถูกต้อง
ใช่มันแทนคำเป็นห่วงบางทีเขาอ๋อจริงๆเราอยากช้อนแกงเขานะแล้วไงก็ขอบคุณคู่คุณจรจูนด้วยแล้วพี่ธรรมเนียมของเราครับเดี๋ยวเชิญท่านทั้งคู่ครับเดี๋ยวก่อนการแสดงความรักซะหน่อยนะครับผมมา ไหนๆก็อย่างที่บอกว่าคุณทั้งคู่ไม่ค่อยได้กอดกันอยู่แล้ว
อ่ะ
ถือว่าเป็นการแสดงความรักซะหน่อย
อันนี้ทำตัวเหมือนต้องกอดใช่ไหม
ต้องกอดจริงๆครับไม่ได้แบบทำตัวเหมือน
มา
ผมเชื่อแหละว่าคุณดูชอบเนาะ ว่ะ
เดี๋ยว
เอา
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่
ไม่ได้ก่อนคุณก่อนธรรมเนียมเราคุณต้องห้ามติดสดิ้งเดี๋ยวเข้ามา
เห็นไหม
ไม่
เดี๋ยวเข้ามา
ไม่ผมจะบอกว่าผมบ้าจี้
เอาเร็วเอาเร็ว แสดงความรักครับแสดงความรัก
นี่มานี่มานี่เดี๋ยวจัดให้
ไม่
เอาเร็ว
กอดกันคนรักกอดกัน
แสดงความรักเร็ว
ทั้งสองกอดกัน
เอาเร็ว แสดงความรักครับแสดงความรัก
นี่มานี่มานี่เดี๋ยวจัดให้
ขอบคุณครับผมคุณจอจูด้วยครับผม
ขอบคุณครับผมครับผมครับผมครับ
ครับคู่ครับ ขอบคุณครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับสภา Attack All เราผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของคุณจรกับคุณจูนนะครับผมซึ่งมุมหลายๆมุมบางมุมหลายๆคนอาจจะไม่เห็นและแน่นอนว่าจะมีเรื่องของเวลาหรือว่าปัญหาของคู่รักนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหาแบบเดียวกันหมดและผมเชื่อว่าทุกคู่จะมีปัญหาเหมือนกันหมดนะครับฉะนั้นก็อยู่ที่ความเข้าใจแล้วก็อยู่ที่ความรักและความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นะครับผมเชื่อว่าปัญหาทุกอย่างผ่านไปได้ปัญหาทุกอย่างมาเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์การใช้ชีวิตคู่ของเราให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมฉะนั้นยังไงวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นใครหรือจะเป็นยังไงต่อยังไงอย่าลืมฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมประธานสภาขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ของคุณจอยนี่ถือว่าน้อยแล้ว
ถูกต้อง ครับผม
นะครับและแน่นอนว่ามีตอนนี้มีลูกชายด้วย
ใช่
นะครับน่ารักด้วยนะครับไว้มีโอกาสก็เอามาขึ้นชกกับลูกสาวผมตัว
เฮ้ยวันนั้นพาไปบ้านคุณแบงค์นี่บีบคอลูกผมปะอันนี้
โอเค ครับผม บีบคอลูกผมสอนลูกผมมันเจอเด็กเด็กกว่าบีบคอแม่งเลยให้มันเรียกกูซ้อ อยากเล่นอยากเล่น อยากเล่นครับผม